วิธีการทำไข่กระทะเริ่มต้นจากการ คั่วกุนเชียงในน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ให้สุก สีเหลืองสวยงามนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่นานทำสักครู่หนึ่งแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ตัวเมนู ไข่กระทะนี้สามารถไปปรับใช้กับร้านอาหารเราได้นะครับ ใช้เสิร์ฟเป็นอาหารเช้า ให้กับลูกค้าเราได้ก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับร้านเราได้ครับ โอเค อันนี้จะมาถึงวิธีการทำไส้นะครับ ตัวหน้ามันเราสามารถทำเก็บไว้ได้นะครับแช่เย็น แล้วก็ค่อยๆนำมาใช้ก็ได้นะครับสำหรับรีสอร์ทหรือโรงแรม ตัวเชฟเองสามารถจะ ทำไว้ใส่กระปุกไว้นะครับแล้วก็เวลาจะใช้เสิร์ฟลูกค้าก็ค่อยๆนำออกมาเวฟแล้วก็ใช้ได้ครับ ซึ่งจะประหยัด เวลาแล้วก็ ลดต้นทุนได้ครับ เราก็เริ่มผัด หมูบดหรือไก่บดนะครับ ให้หอม กับกระเทียมให้สุกและหอมนะครับแล้วก็เริ่มปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ให้มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วนิดหน่อยนะครับจะเพิ่ม ความเป็นสีสันแล้วก็น่าสนใจ เติมน้ำตาล ทรายลงไปนะครับ ผัดให้ทั่วให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้รสชาติจะออกหวานเค็มนะครับ ใส่พริกไทยตามลงไปนะครับ วัตถุดิบสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับบางที่มีไส้กรอกบางที่มีแฮมหมูบางที่มีแฮมไก่สามารถใช้ทดแทนกันได้ครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนของ ร้านเราก็ใช้ของที่มีอยู่ได้ครับมาปรับมาอะแดปเอาได้ครับ เชฟแนะนำเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับจะดีที่สุดสำหรับร้านเรา ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผัดไว้เรียบร้อย พักไว้นะครับ คราวนี้มาเตรียมตัวกระทะร้อนกัน กระทะร้อนมีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ เป็นกระทะเหล็กนะครับ สามารถจะมาทำไข่กระทะ สามารถนำไปจัดโปรโมชั่นทำอาหารกระทะร้อนอื่นๆออกสำหรับร้านเราได้นะครับ เป็นบุฟเฟ่ก็ได้นะครับ หมูกระทะ กุ้งกระทะ ซีฟู้ดกระทะร้อน หรืออาหารญี่ปุ่น ทำได้หลากหลายรูปแบบครับ อันนี้อยู่ที่ร้านเราจะไปปรับใช้ได้นะครับ ก็ใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับ จะให้ดีเนี่ย ตอกใส่ กระมังสแตนเลสหรือถ้วยอะไรพักไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำเนี่ยไข่มันจะได้สวยงามนะครับ ก็ ทอดใช้ไฟไม่ต้องแรงมาก ตรงนี้เชฟใช้เตา induction ใช้ไฟอยู่ที่300วัตต์นะครับ ก็ถ้ามีฝาปิดมีอะไรมาช่วยสักหน่อยหนึ่งก็จะดีนะครับ ไข่ก็จะสุกเร็วขึ้นแล้วก็สวยเร็วขึ้นนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าที่ เชฟ set up ไว้เนี่ยสามารถรองรับแขกได้เป็นหลายร้อยคนก็เมนูนี้ก็ใช้ได้ นะครับ ก็เสิร์ฟลูกค้าทันอยู่ เพราะว่าในไลน์บุฟเฟ่ก็ลูกค้าทานกระจายกันไปหลายๆอย่างนะครับ เราสามารถเสิร์ฟได้ทัน ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เราก็ นำ ไส้ ตัวราดหน้าของ ไข่กระทะเนี่ยเอามาโรยนะครับให้ทั่วๆ ก็จัดเรียงให้สวยงามด้วยนะครับ แบ่งแยกกันให้กระจายให้ทั่วๆนะครับ ใช้เป็นหมูยอก็ได้นะครับ ไก่ยอก็ได้นะครับ เป็นไส้กรอกก็ได้นะครับ ใช้ตามของที่ร้านมีอยู่แล้ว หรือโรงแรมรีสอร์ทมีอยู่แล้วนะครับ ปรับจัดแต่งให้สวยงามนะครับ ไม่มีปัญหาครับ อาหารนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ ดูที่ ความหลากหลายความสวยงามแล้วก็ต้นทุนเรา เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็จัดตกแต่งใส่มะเขือเทศเชอรี่ สักนิดนึงนะครับ เพื่อไปตัดรสชาติตอนเช้า จะเสิร์ฟตอนเช้าจะเสิร์ฟคู่กับขนมปังปิ้ง หรือขนมปังบาเก็ต สักชิ้น2ชิ้นก็ยิ่งเข้ากันดีนะครับ อันนี้ผม เพิ่มเนย ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับก่อนเสิร์ฟ คือเพิ่มความหอมให้กับตัวไข่กระทะร้อนนี้นะครับ แล้วก็โรยหน้าด้วย ต้นหอมสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสีสันนะครับ คืออาหารต้องมีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะครับจะดูแล้วน่าทานมาก ถ้าเราอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์และทำเสิร์ฟใหม่ๆนี้ลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติจะชอบแล้วก็ประทับใจมากนะครับ เสริมความหอมด้วยพริกไทยดำสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช้ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับไข่กระทะ ฝากกดติดตามกดไลค์ ช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ